หลวงพี่มีขำขัน หลวงพี่เปาเดือดมากเลยเมื่อเช้านี้ คือมีพระเดรัจฉานสัตว์กว่าหมานะ ถึงเวลาจะบิณฑบาตก็ถึงจะตื่นนะ ถึงจะตื่น บางครั้งก็ได้เวลาบิณฑบาตแล้วยังไม่ตื่น นี้ วันนี้วันศีลก็เอาบาตรไปตั้ง หลวงพี่เป็ดก็เอาบาตรไปตั้งทีหลัง ได้ยินแต่พูดว่า เฮ้ย บักพระขี้คร้านใหญ่ ว่าให้หลวงพี่เป็ด แต่ว่าหลวงพี่เป็ดยังไปไม่ถึงนะ หลวงพี่เปาห่าวได้ยิน นี่ หลวงพี่เปาห่าวได้ยิน ก็เลยว่าเสียงดัง เสียงดังเลย เสียงดังว่า มีแต่หลวงพี่เป็ดนั่นล่ะไปเฮ็ด หมู่เจ้ามีแต่พระขี้คร้าน ฮอดยามกินจั่งมากิน ยังมีหน้าไปหาว่าให้เพิ่นบ่มีจิตสำนึก นะ หลวงพี่เปาว่าเลย ทีนี้เจ้าอาวาสก็เดินมาพอดีนะ เจ้าอาวาสก็ไม่พูดอะไร เฮ็ดหน้าตับงับ เพราะว่าเจ้าอาวาสก็ตัวการเหมือนกันนะ ตัวการเหมือนกันนะ หลวงพี่เปาห่าวนี่เดือดมากเลยเมื่อเช้านี่นะ สรุปแล้วพระขี้คร้าน พระขี้เกียจก็คือเจ้าอาวาสกับหลานเจ้าอาวาสนะ